สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองวันนี้ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสิบสี่ ทองลง อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองวันนี้ตามประกาศสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสิบสี่ ตามประกาศสมาคมค้าทองคำอัปเดต ราคาปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ที่ เก้าสิบสามจุดสามหก จุด ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสาม บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์ ต่อไปนี้จะเป็นราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมหรือค่าบล็อก ทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ราคาที่แสดงอยู่นี้จะเป็นราคากลางโดยเฉลี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ส่วนลด และลวดลายของแต่ละร้านครับท่านผู้ชม ในส่วนของราคาที่แสดงจะมีราคาขายออก และราคารับซื้อ ท่านสามารถเปรียบเทียบราคาร้านทองได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และคอยติดตามตลอดมานะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ